หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง
ธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน วันนี้มาเปิดสถาบันการเงินชุมชนกันที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะ
ธนาคารออมสินได้สนับสนุนการก่อสร้างอาคารร้านค้าประชารัฐสีชมพู พร้อมทั้งปรับภูมิทัศน์บริเวณร้านค้า เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ผลิตขึ้นภายในท้องถิ่น ซึ่งจะเป็นการสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน เพื่อให้สามารถเก็บออมเงินไว้ใช้ในอนาคต อันจะส่งผลให้เศรษฐกิจระดับชุมชน เติบโตและเข้มแข็งต่อไป ภายในอาคารเดียวกันนี้ ธนาคารออมสินยังได้เปิดให้เป็นสถาบันการเงินชุมชน บ้านใหม่แสงแก้ว เพื่อให้บริการทางการเงิน ที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนในชุมชน พร้อมทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้คนในชุมชนรักการออม ที่สำคัญยังช่วยให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
วันนี้นะครับกิจกรรมเรามีมากมายเลยนะครับ หลังจากที่เราไปเปิดชุมชนประชารัฐสีชมพูนะครับแล้วเราก็มีการเปิดสถาบันการเงินชุมชน บ้านใหม่แสงแก้วนะครับ แล้วก็มีการปลูกป่าในบริเวณใกล้ๆวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ ซึ่งมีต้นไม้พันไม้ซึ่งได้รับการส่งเสริมจากทางกรมป่าไม้นะครับ แล้วก็ทางบทบสามสิบเจ็ดนะครับ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนพนักงานทุกคนนะครับ ธนาคารออมสินที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมในวันนี้นะครับ สำหรับสถาบันการเงินชุมชนนะครับ ธนาคารออมสินของเราเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลความรู้แก่ทีมงานที่จะมาทำหน้าที่เป็นพนักงานของสถาบันการเงินชุมชนแห่งนี้นะครับ โดยที่จะมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้จัดการกองทุนนะครับ ซึ่งเราคิดว่าเราจะสามารถพัฒนาให้ชาวบ้านมีการออมนะครับ มีเครื่องมือเครื่องไม้มาให้ มีสมุดเงินฝากคล้ายธนาคารนะครับ แล้วก็ทำให้ชาวบ้านมีการออม โดยที่สะดวกสบายไม่ต้องไปที่ธนาคารในเมืองนะครับ
ภายหลังพิธีเปิดอาคารร้านค้าประชารัฐสีชมพู และสถาบันการเงินชุมชนบ้านใหม่แสงแก้ว ธนาคารออมสินได้จัดกิจกรรมปลูกป่าประชารัฐ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บนเนื้อที่ หก ไร่ ภายในชุมชนบ้านใหม่แสงแก้ว ซึ่งประกอบด้วยต้นกะลามะพฤกษ์ สองพัน ต้น และต้นไม้อื่นๆ เป็นจำนวน สามพันสามร้อย ต้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ
เราก็มาทำการปลูกป่ากันนะครับ ซึ่งก็จะมีพันไม้มากมายนะครับ ซึ่งจะมีต้นกระประพฤกษ์นะครับ แล้วก็พันไม้ต่างๆนะครับ ที่มาปลูกจำนวนประมาณ สองพัน ต้นนะครับ ในบริเวณนี้ โดยที่ก็ได้รับความร่วมมือจากทางทหารในพื้นที่ภาคที่สามนะครับ แล้วก็จากทางกรมป่าไม้ และก็ทางอำเภอแม่สวยนะครับ แล้วก็ทางจังหวัดเชียงราย รวมทั้งพนักงานจากธนาคารออมสินนะครับ ได้มาร่วมกันปลูกป่าในครั้งนี้ ก็หวังว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ จะทำให้ในชุมชนอำเภอแม่สวย หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณใกล้เคียงนี้มีรายได้สูงขึ้นนะครับ ทั้งนี้ในเรื่องการปลูกป่านะครับ ก็ต้องขอบคุณทางมทบสามสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ทางกรมป่าไม้นะครับ ที่ส่งเจ้าหน้าที่มาทำการปลูกป่าร่วมกับธนาคารออมสินนะครับ แล้วก็ ส่งกล้าไม้มาทำให้เรามีต้นไม้ได้ปลูกป่ากันในวันนี้นะครับ
มานี่ก็เพื่อเป็นสมาชิกของธนาคารออมสิน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงคะ ได้ฝากเงินกับออมสินบ้างไหมคะ
ฝากค่ะ ขอบคุณธนาคารออมสินค่ะ ที่ให้เงินอุดหนุนมา
ค่ะ
ช่วยเหลือ ทำกิจกรรมกลุ่มทอผ้าค่ะ
ค่ะ
นับว่าอาคารร้านค้าประชารัฐสีชมพู และสถาบันการเงินชุมชนบ้านใหม่แสงแก้ว เป็นสถานที่ที่ช่วยสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ส่งเสริมการออมเพื่อความมั่นคงในอนาคตให้กับประชาชนในชุมชน ในรูปแบบของร้านค้าที่สามารถจำหน่ายสินค้าให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเยือน
ธนาคารออมสินยังคงเป็นสถาบันการเงินที่ยืนหยัดเคียงข้างรับใช้ประชาชนนะคะ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเศรษฐกิจและสังคมฐานรากของประเทศ ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ call center หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดย วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง